มาซ่อเบ,บิ้งงวัวแต่ว่าไมื่เห็นงัวเหาเนาะอันนี้มีแต่งัวขวายเพิ่นอันนี้ควายดอนเลยทุกคนเห็นบ่ควายดอนงามบ่ทุกคนเป็นคือว่าควายเปือกเนาะทุนทุน,นเป็นตัวแม่เด้อนี่อันนี้ก็งวังวเนาะงวัวงัวะสมอยู่บ้านนี่แหละทุกคน คุยบ,บ, yup. บ,บ้านค่อยคุยค่ยคอยรอนค่ยดอนค่ยดอนอย่างหรือว่าคุยสร้างคุยเผือกบไรอย่างเงี้ยอนี้อันนี้ก็เป็นหกงอเนาะนี่ทุกคนบ้านบ้านเด้อทุกคนนี่อยู่ตรงไหตรงน้ำอันนี้ก็เป็นเด้อทุกคนคุยคุยดาเนาะนี่อันนี้มันก็จะเป็นความต่างกันอาจจะเป็นเพื่อเผื oh ่อคุ้ยคุ้ยดอนดอนอย่างนี้ ดอนดอนข่อยดอนนี่ทุกคนว่าวุ้ดี่ก็ขอไปทุกคนน,นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวกงวัวงนอนนี่ทุกคนงวนนัวงบ้านๆในเรื่องวอนงวนลาดงวนงวน,นนี่ฮะน,นีอนน่อันนี้ก็เป็นคอยดอนเนาะหรือว่าคอยเพือกจะเป็มาคอยเพือกใส่ได้ทุกคนนะนี่ทุกคนอันจะเป็นคอยน้อยนะค่อยอันนั้นก็เป็นคอยเพือกกันเนาะทุกคนไกลๆเห็นบ่ สีมันจะเป็นต่างกันเนาะอันนี้ก็เป็นควยดำด้วยทุกคนนี่นี่ให้เบิ่งวิวธรรมชาตินะทุกคนเป็นผู้พาปลาไม้อยู่เดี๋ยวนี้คอยอยู่ทงนานเนาะทุกคนเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นนาแซงเนาะทุกคนเนาะนี่นาคือเป็นนาแซงเนาะโบว์นนา,นา,นาปีคันนาปีจะเห็ดหลายคนแบบเห็ดช่วงยามฝนแต่ว่าอันนี้นาปีคือจะคือมันเป็นนาของไผ่อยู่เห็ดอ,าาอ่ามันนาไผ่ที่ยุกใก้น้ำก็สามารถเห็ดได้เนาะแต่ว่าบางนาที่แบบ,บนบ่มีน้ำกับโบสามารถเห็ดได้เนาะทุกคน เบื้องนาแสงนะทุกคนเพื่อนนาแสงเด้อนี้ยังไงทุกคนนี่นี่ก็ตะก็จะล้มหัวกเนาะล้มหัวเส้นหนามกจับเอาไว้เด็กหนามน,นี่ทุกคนล้อมเพื่อบ่ให้งวควายเข้าไปเนาะต้องต้องล้อมแบบหนานแน่นเลยนะทุกคนนี่ล้อมแล้วก็คือต้องเอาไม้แล้วก็เอาไม้มานแบบจิม้มจิ้มให้มันแบบแข็งแห้งอย่างนั้นแหละ นี่ทุกคน e. อันนี้ก็จะเป็นต้นเผาเนาะข้าง,งานาข้างที่นาอย่างนนั้นก็เป็นที่นาข่ะเจ้านี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นยิ้วเนาะทุกคนต้นยิ้วมัะยิ้วเห็นบ่นกำลังเป็นมากนี่ทุกคนนี่อันนั้นก็เห็ดสวนเนาะทุกคน,นอันนั้นก็เป็นสวนปลูกมะมะแตงมะไม้มมมอย่างต่างๆเละที่ว่าจะกินแล้วก็ปลูกเนาะนี่ทุกคนอันนี้งัวควายเนาะนี่นี่ คุยเพื่อเนาะอย่าเบิ่งตัวนี้ใ,นใกล้ให้ทุกคนมาใกล้เพื่อนเดี๋ยวทุกคนคุยเพื่อนเด้อทุกคนเด้นดอ,อ,อดน,ดนี่จะเป็นตัวผู้เนาะเบิ่งกระจูเบิ่งมันกินเบ่งมันกินหญ้านะทุกคนนี่ อยิวธรรมศาตรเนาะคอยกินญ้ากินเฟืองมันกินญ้าเฟืองเนาะก็เลาะกินเฟืองตามท้องนาแหละเคลืค่อนคือเขามาซอกงัวเนาะทุกคนงัวแบบงวังวงัวข้อย,อย่างแล้วมันเกิดแล้วแบบงวัวแน่นะมันบาดบาดใส่ดือใส่บืออย่างเงี้ยแล้วแบบมาหักษามาเนะาะแต่ว่าตอนนี้กำลังซอกอยู่แล้วก็เลยให้ทุกคนเบิ่ง มึงงวัวมึงควายเนาะหลายเลยงัวควายอันชาวบ้านนี่แหละทุกคนคนละซี่ห้าตัวยังแหละแต่แบบมันโบนเจ้าเดียวเลยทุกคนนี่เด้อนี่ทุกคนนี่อันนี้ควายดำเด้อทุกคนน,นนี่นี่มันนั้งมึนควายแม่ใหญ่เลยทุกคนมึงเข่ามันเห็นบ่พูดถูกคุนเข่ายงาเข่าเด้อโบนโบนควาย แม่แมแม,มันมัวห้องนี่นเดี Kom ๋ยวพาทุกคนไปเดงกันุกคนอะไมันเป็นหัวใหญ่เลยเห็นไหมทมีหลายตัวเลยเขาบักเงาทนดูเห็นไหมมีคนนีคนพระเจ้าก็จะไซอันไซอันเขียนแขนเสคอมันแบบ มันยางก็จะมีเสียงดังเนาะแบบหรือว่าจื้อจื้อควายเน่อยดูคนมึงเขาบักยาวดูคนมึงดูมึงดูมึงเขาดูคนเงีนบมาสิงกระลึงกระลึงเงี้ยมาดูคนมึงเขาอันนี้ดูบักยาวดูคนมึงดู คุยเท่าแล้วนะหลายปี anyway, anyway, แล well. i̇şte. oh. ้วนี่เจ้าแม่ของงัวเออเจ้าแม่ของคุยอันนี้ก็เป็นคุยดอนเนาะทุกคนเบื้งตางกันมาทุกคนนี่อันนี้คุยดอนด้วยทุกคนเด้อหรือว่าสร้างเออคุยเพือกคุยเพือกนะทุกคนเบิ้งดูอันนี้คุยดำตัวนี้เป็นตัวแม่เด้อทุกคนนี่อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวแมียไปแล้วทุกคนนี่แต่ตัวน้อยดีพวกงัวตัวผู้หรือตัวแม่ยเนอะเบิ้งเขามันดูทุกคนเขาแบบ จังซีเลยแบบยาวเลยยาวก้นโมเลยตัวนั้นแต่ตัวนี้กัยาวแต่ว่ามันมันโค้งเข้าไปเนาะเดี๋ยวทุกคนเป็นไก่ี้ยทุกคนมันบได้เหตเดทุกคนมันมันคุ้นเนาะเพว่าเป็นหัวทจ่เจ้าล่ามเนาะลามหรือว่าแบบเลี้ยงแบบลินมันตลอดอย่างไงแบบลินเอาเกลือเอาอย่างเอาเฟืองอย่างให้มันกินมันก็เลยลื่นค้นาะมันก็เลยบเห่ มบมเหยก็คือแบบมาใกล้แล้วมันโบแลนหนีอย่างนั้นนี่นทุกคนมาใกลใกล้เลยทุกคนนี่นี่ให้มันลุกนี่โอ้โถโถโถวัวขวยประเทศลาวได้ทุกคนนี่ลุกลุกลุกเดี๋ยวไล่มันลุกแล้วมันกดว่ที่ไล่เดี๋ยวมันยางอย่างมาทุกคนนี่นะโอ้ตัวน้อยลืมเห็นมันมีตัวน้อยอีกตัวหนึ่งคิดว่ามีแตนตัวนี้สนนี่เห็นตัวน้อยอยีกตัวหนึ่งครับ มันเกิดลูกมันกันมันจะเกิดลูกปีละเทือด้วยทุกคนเด้วยง,ง,งคอควายเนาะคือกันปีละเทือปีละเทือปีละตัวแต่ว่าแต่ว่าเห็นบางข่าวกบมีอันสองตัวก็มีเนาะบางเห็นขเข้าลงเฟสเนะนด้วทุกคนคอยเพื่ออมบมบมคุยเพื่อด้วยทุกคนเข้าปป่อยละสิลยแล้วควงงคอคว้ยชาวบ,บ้านเนี่ยทุกคนนี่ เห็นบ่แม่มาเบิ่งหัวนะแม่นะทีทุกคนเห็นบ่ส่วนหลายก็เต่าจะเขียนอันนั้นใส่นะเห็นบ่ะเคืนอย่างบมื่อไหร่ลืมซื้อมันละไอหัวคอมเมนต์นี่อันเคลืนอย่างก็มักอันมันดังเลึกๆอย่างนั้นอือฮทุกคนนี่เบิ่งดูนี่หวยทางนั้นเลยหวยบักใหญ่กว่านั่งดูหวยเพื่อหนึ่งสองตัวนี่ มีสองตัวครันอือคุณดูทุกคนมีหลายเลยแหละนี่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 อันนั้นก็เป็นค้างเนาะคือแบบในช่วงที่เจ้าเห็ดนาเข้าจะกลัไปไว้ค้างครับนี่ทุกคนอือค้างมัวค้างควายเนาะนี่อันนี้ควายควายเพื่อคือกันนะนี่อือนี่อันนั้นก็ไม่ควายเพื่อทุกคนเห็นบ่ เผือกหนึ่งสองสามกคนหนึ่งสองสามนี่เห็นปะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้กับเบิดเพียงเ่านี้เด้อขอให้ทุกคนเบ่งโมง้บงควายเสียงะทอกคนบ้านๆเนาะนในผูผาประไม้ออมหอบนี่นี่อ่าบายบายเด้อทุกคนเด้อบายบายนี่บายบาย